สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทพเจ้าองค์หนึ่งที่เออเชื่อว่าหลายๆ คนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ พระพิฆเนศ
ครับผม เทพแห่งความสำเร็จ การขจัดอุปสรรค ศิลปะวิทยาการต่างๆ นี่เห็นบูชากันแพร่หลายมากในบ้านเรา
ใช่ค่ะ แต่ว่าการคุยกันวันนี้ เราอยากจะลองเจาะลึกลงไปในแง่มุมที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยนัก หรือแบบว่าประวัติความเป็นมาที่มันอาจจะซับซ้อนกว่าภาพจำทั่วไปที่เรามีกันอยู่ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คือแม้จะดูคุ้นเคยมากๆนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังเรื่องราวของพระองค์ โดยเฉพาะจุดกำเนิดเนี่ย เอ่อ แล้วก็การตีความในช่วงแรก ๆ มีรายละเอียดที่น่าสนใจมาก แล้วก็ชวนให้เรามองภาพท่านต่างไปจากเดิมได้พอสมควรเลยครับ
อืม เราจะมาดูกันค่ะว่า ที่มาจริง ๆ ตามหลักฐานนี่เป็นยังไงกันแน่ มีพูดกันถึงแนวคิดที่อาจจะเก่าแก่ไปถึงศตวรรษที่หนึ่งเลยนะคะ แต่หลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็จะมาในยุคคุปตะ
ครับ ประมาณศตวรรษที่ สี่ถึงห้า
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นยุคทองของอินเดียโบราณ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือพระนามต่างๆ ของพระองค์ มีความหมายที่เอ่อซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดนะคะ อย่างชื่อคเนศที่เราคุ้นหูที่สุดนี่มาจากคณะที่แปลว่ากลุ่ม กับอิสที่แปลว่าเจ้า หรือคณปติที่แปลว่าผู้นำแห่งคณะ ชื่อพวกนี้ดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ แต่คำว่าคณะนี่สิคะอาจารย์ว่ามันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นไหมคะ
ใช่ครับ คือคำว่าคณะเนี่ยอาจจะหมายถึงเหล่าภูตผีบริวารของพระศิวะก็ได้ หรือในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะหมายถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งปวงเลยก็ได้ครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากคือคำว่าคณปติเนี่ยดันไปปรากฏอยู่ในคัมภีร์ฤคเวทด้วย ซึ่งเป็นคัมภีร์ฮินดูที่เก่าแก่มากๆสุดหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ซึ่งนักวิชาการเขาก็ยังถกเถียงกันอยู่เลยครับว่าคำว่าคณปติในฤคเวทเนี่ยหมายถึงพระคเนศองค์ปัจจุบันที่เรานับถือกัน หรือว่าอาจจะเป็นเทพองค์อื่นในบริบทของคัมภีร์ตอนนั้น
โห นี่คือความซับซ้อนตั้งแต่เรื่องชื่อเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ยังมีพระนามอื่นๆ อีกที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อย่างวินายกะ
ครับ วินายกะ
หรือทวายมาตุระ อันเนี้ยแปลว่า ผู้มีสองมารดา แล้วก็มีเอกทัน
ผู้มีงาเดียว
ใช่ค่ะ ผู้มีงาเดียวกับลัมโพทระที่แปลว่า ผู้มีท้องพลุย หรืออย่างในภาษาอื่น อย่างทมิฬก็เรียกปิลยา ถ้าเป็นพม่าก็เรียกมหาเป็นนา
ครับ ซึ่งชื่อเหล่านี้โดยเฉพาะวินายกะ เอกทัน หรือลัมโพทอเนี่ย มันก็เชื่อมโยงกับหลักฐานทางโบราณคดีที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เทวรูปเก่าแก่มาก ๆ ที่เจอที่อัฟกานิสถาน อายุราวๆศตวรรษที่ สี่ถึงห้า เนี่ย มีจารึกระบุชัดเลยว่า พระมหาวินายักษ์
อ๋อ ค่ะ
หรือภาพสลักที่ถ้ำอุทัยคีรี อันนี้ก็เก่าแก่ศตวรรษที่ ห้า เหมือนกัน แล้วก็เทวรูปสมัยคุปตะที่ภูมิระมนเทียน ก็ศตวรรษที่ ห้า อีก พวกนี้เริ่มมีลักษณะเศียรเป็นช้างชัดเจน แล้วก็ถือถ้วยขนมโมโทกะ ซึ่งก็สอดคล้องกับชื่อลัมโพทอ หรือเอกทันที่เราพูดถึงกัน
พออาจารย์พูดถึงชื่อวินายกะขึ้นมาอีกครั้ง มันทำให้นึกถึงเอ่อข้อมูลเชิงลึกอันหนึงที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเลยนะคะ คือแนวคิดเริ่มแรกเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับกลุ่มที่เรียกว่าวินายกะที่เป็นพหูพจน์ ซึ่งเดิมทีเขาไม่ได้เป็นเทพแบบที่เราเข้าใจกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก และอาจจะพลิกมุมมองหลาย ๆ คนเลยนะครับ คือในคัมภีร์ยุคแรก ๆ เลยอย่างมานวคริยสูตร ซึ่งเป็นคัมภีร์เกี่ยวกับพิธีกรรมในบ้านเนี่ยนะครับ กล่าวถึงวินายกะ ซึ่งใช้เป็นรูปพหูพจน์ ว่าเป็นกลุ่มอสูรหรือภูตผีประมาณ สี่ ตน
อสูรเหรอฮะ
ครับ เป็นกลุ่มที่มีพลังในการสร้างอุปสรรค สร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษย์
โอ้โห ตรงข้ามกับที่เราเข้าใจเลย
ใช่ครับ คือแนวคิดนี้ก็ค่อยถูกพัฒนาการตีความ แล้วก็รวมเข้ากับเทพเจ้าองค์เดียวในภายหลัง ทำให้พระคเนศในยุคต่อๆมาเนี่ยมีบทบาทที่ซับซ้อนขึ้น คือเป็นทั้งผู้สร้างอุปสรรคที่เรียกว่าวิคณกันตา และในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ขจัดอุปสรรค หรือวิคณหารตาด้วย ซึ่งบทบาทหลังเนี่ยแหละครับ คือบทบาทที่เราคุ้นเคยและนิยมบูชากันในปัจจุบัน
โห ฟังแล้วทึ่งเลยค่ะ แสดงว่าภาพลักษณ์เทพใจดี ผู้ขจัดอุปสรรคที่เราคุ้นเคยมากๆ เนี่ย คือพัฒนาการที่เกิดขึ้นภายหลังจากแนวคิดดั้งเดิมที่ต่างออกไปเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ เป็นพัฒนาการทางความเชื่อ
แล้วเรื่องที่พระองค์เป็นผู้จดจารึกมหาภารตะล่ะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยมากๆเลย
อ๋อ เกร็ดเรื่องนี้ดังมากครับ ที่ว่าฤาษีวายาสะเป็นคนบอกเล่าเรื่องมหาภารตะ แล้วก็ให้พระคเนศเป็นผู้จดบันทึก โดยมีเงื่อนไขว่าฤาษีห้ามหยุดเล่า พระคเนศก็ห้ามหยุดจด
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ว่าเอ่อข้อมูลทางวิชาการเท่าที่ทราบนะครับ ชี้ว่าเรื่องราวตอนนี้เนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในมหาภารตะฉบับที่เก่าแก่ที่สุด
อ้าวเหรอคะ
ครับ คาดว่าเป็นการเพิ่มเติมเข้ามาในยุคหลังๆ อาจจะประมาณศตวรรษที่ แปด หรือหลังจากนั้นไปแล้ว เพื่อเอ่อเสริมภาพลักษณ์ด้านสติปัญญา ความรอบรู้ การศึกษา ให้กับพระองค์ให้เด่นชัดมากขึ้นไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การที่เราได้มาสำรวจแง่มุมเหล่านี้ของพระพิฆเนศในวันนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่า เรื่องราวของท่านมีพัฒนาการที่น่าทึ่งจริง ๆ จากแนวคิดที่อาจจะคลุมเครือ หรือกระทั่งเชื่อมโยงกับผู้สร้างอุปสรรคในยุคแรก ๆ เนี่ย กลายมาเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ด้านการขจัดอุปสรรค แล้วก็เป็นเทพแห่งปัญญาที่ผู้คนนับถือกันทั่วโลก มันไม่ใช่เรื่องราวที่หยุดนิ่งตายตัวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ความซับซ้อนความหลากหลายตรงเนี้ยแหละครับ ที่มันสะท้อนให้เห็นถึงการเดินทาง ปฏิสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อของผู้คนในแต่ละยุค แต่ละสมัย ที่ค่อยๆ หล่อหลอมให้พระองค์มีลักษณะ มีความหมายที่ลึกซึ้ง แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของกาลเวลา ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่จริง ๆ ครับ
อืม ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เทพเจ้าองค์หนึ่งสามารถมีบทบาทที่เอ่อดูเหมือนจะขัดแย้งกันในตัวเองได้ หรือว่ามีตำนานที่ถูกเสริมเติมแต่งเข้ามาภายหลัง มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความเชื่อ วิธีที่มนุษย์เราสร้างและตีความสัญลักษณ์ต่างๆ บ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก
บางทีนี่อาจจะเป็นคำถามให้เรากลับไปลองขบคิดถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง รูปลักษณ์เรื่องราวต่างๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยอยู่แหละ ไม่ว่าจะเป็นของพระพิฆเนศเอง หรือแม้แต่ความเชื่ออื่น ๆ ที่อยู่รอบตัวเราก็ได้นะคะ